แห้งก็หลายหลาย ย่างย่องก็ดังควบควบ ให้เขาเคลียร์พี่น้อง สงสัยไปแล้วล่ะ เขาได้ยินเสียงย่างเหยียบใบไม้ เขามาอยู่ตรงนี้ ให้เขาเคลียร์ นี่จะเหมือนเป็นฮอยปีนขึ้นปีนลง บ่ว่าหมา บ่ว่าไก่เนาะ จนแปน ที่ว่าคนของทางสวน อันนั้นคือหลังสวนของคนอื่นเนาะพี่น้อง เพิ่นปลูกมันแล้วเพิ่นก็ตัดอ้อยไปแล้ว นี่ล่ะค่ะ เขาจะมาแต่พู้นนะ บรรยากาศสวยๆ อยู่พี่น้อง คือนั่งรับลมกันค่ะ ผู้ใดว่าไก่ป่ามาแต่ไส โอ้ หม่องนี้มันบัง จะมีภูเขาแล้วก็ป่า ทางพู้นนะคะ ไอ้ต้นพู้นจะเป็นป่าไม้สัก อีกป่าหนึ่งที่ใหญ่คือกันพี่น้อง แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นเพิ่นปลูกมันปลูกอ้อยนะ บรรยากาศดีมากเลย ว่าสิมานั่งจอบเขาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ข้ามไปข้ามมาอยู่นี่ แต่ว่าเพิ่นได้ยินเสียงเหยียบใบไม้เพิ่นไปแล้ว ไก่ป่า เลยมานั่งรับลมเย็นช่วยๆ ก็เป็นต้นมะขามหวานเด้อพี่น้อง อยู่หลังสวนนี่ก็ต้นนี้ก็ใหญ่จนแบบนี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศแล้วก็ต้นมะฮอกกานีต้นหนึ่งอยู่นี่ เย็นลมสบายดี อุ๊ย นก กาที่เป็นเสียงขันที่ไปไกลคือตีนเขาพี่น้อง แสดงว่าเขาจะบินกลับข้ามนี่ไปแล้ว ตอนที่ย่างย่องมา ว่าเขาบินแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าไก่ป่านะ โอ้ย เสียงขันแอ๊ะอยู่ไกลๆ ลงไปแล้ว ตายเนี่ย แบบว่าพี่น้องเห็นย่างลงมา เอาข้าวมาวางให้น้องหมาพี่น้อง หม่องเขาเคยมากิน แล้ววันนี้ นี่ๆ เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ เป็นเยอะมาก ทั้งตัวน้อย ตัวใหญ่ ทั้งตัวผู้ที่ตัวเป็นไก่นั่นน่ะ ตัวผู้ที่สีส้มๆ แดงๆ เป็นไก่ฟ้าพญาลอนะ ไก่ป่านะ มีจ่าฝูงตัวนั้นล่ะ แล้วก็มีตัวแม่แล้วก็ลูกน้อย พอได้ยินเสียงเอาข้าวมาขวดให้หมาแล้ว เขาก็เลยย่างควบๆ แล้วตัวน้อยๆ บินวาบไปเลย แล้วเพื่อสิกลับไปเอามือถือมา สงสัยเขาบินข้ามไปพู้นพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ บัดนี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงเขาขันอยู่ไกลๆ พู้น อยู่ใกล้ๆ ตีนเขาพู้นพี่น้อง นั่นแหละ คงจะบินกลับไปแล้ว เพราะว่าเขาจะไปๆ มาๆ พี่น้อง บางทีเขาก็มานอนคืนอยู่นี่แหละ นอนอยู่นี่ก็คือ แต่เขาจะอยู่ ปีที่แล้วนี่ค่ะ เขาเฮ็ดรังอยู่นี่เลย นี่ เขาฟักไข่อยู่นี่พี่น้อง ปีที่แล้ว สองรังสามรัง แต่ว่ามีคนแบบมาเอาไข่เขาไปกิน เพราะว่าข้อยไลฟ์สดปีกาย แล้วก็เสียงคล้ายๆว่าคนอยู่ที่เขามาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนี่ย เขาเลยยินข้อย เขาเข้ามาเอาแหมพี่น้อง แต่ว่าอยู่ในสวนฝั่งนั้นน่ะ มันจะนั่นแหน่ ข้อยบ่ค่อยเข้าไปกวนดอก เอ้า อีกา จะปล่อยให้เขา แต่ว่าบางทีเขาฟักบ่หมดนะ ก็จะเห็นไข่ห่างรังอยู่พี่น้อง คือไอ้แบบว่าสองฟองสามฟองซี้นะ ที่เขาฟักบ่หมดนะ นั่นแหละ นั่นแหละ ช่วง ก็จะเห็นเรื่อย จะได้เก็บมาเรื่อยเนาะ ตอนแรกข้อยก็ให้ว่าเอามากินบ่ ข้อยบ่เอามากินดอกพี่น้อง ข้อยเอามาว่า ลองเอามาฟักเบิ่งซี้นะ แต่มันก็เป็นไข่ด้านไปแล้วนะ มันก็บ่เป็นโตให้เราเนาะ แบบว่า เขาพาโตน้อยไปแล้ว แล้วบัดนี้ไอ้นั่นมันเป็นไข่ เขาเรียกว่าไข่ด้าน ไข่ห่างรังนั่นแหละ นั่นแหละ เคยได้อยู่ทุกปีพี่น้อง นั่นแหละ ช่วงบางทีคนก็สิว่าไก่บ้านบ่ บ่แม่นเด้อพี่น้อง ไก่ป่าพู้น เมื่อกี้เสียงพู้นขันยาวไป ก็จะประมาณนี้เนาะ พลาดไปแล้ว เพราะว่าใบไม้มันหลาย เฮาย่างแล้วเสียงมันดังกรอบกราบกรอบกราบนะ เขาบ่แม่นว่าเขาสิย่างไปคือไก่บ้านเนาะพี่น้อง เขาบินพี่น้อง บินแป๊บเดียวล่ะ ปุ๊บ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 ไปนะ แล้งหลาย กอไผ่ข้อยก็เหลืองใบร่วงแล้ว บ่ได้มาแก้เปลตัวนี้ออกอยู่ แขวนไว้หลายปีแล้ว จั่งซี้ล่ะ เมื่อก่อนบ่ได้เฮ็ดยูทูบก็มานั่งนอน ตรงนี้เป็นฮ่มหมดมื้อเลยพี่น้อง ซี้ก็จะอยู่จั่งซี้เนาะ นอนเล่น เมื่อก่อนมีหมา มีน้องหมาเนาะพี่น้อง อยู่เป็นหมู่ เฮาก็สินอนเล่นหลับสบายนะ